โอเคก็ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคนไทยทุกคนนะครับมนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมภูมิจะเพ AraFamily กันอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม XDogs เหมือนเดิมนะครับเนาะก็ตัวเกมเนี่ยมีการอัปเดตนะครับในส่วนของกิจกรรมมาแล้วนะครับวันนี้เป็นวันที่ 23 พฤศจิกาเวลา 5 ทุ่มเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมว่ามีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาบ้างนะครับโอเคมาอันนี้เป็นตัวละครนะครับ อย่างที่บอกนะครับมันเป็นกิจกรรมใหม่เนาะที่เราให้ของขวัญเขาประมาณนี้นะเดี๋ยวดูดิว่ามีอะไรเพิ่มเติมมาไหมนะครับเดี๋ยวไปดูอย่างอื่นต่อก่อนนะอันนี้กระปุกออมสินเป็นเติมเงิน35 บาทนะครับจะได้ของรางวัลตามนี้นะก็เป็นสะสมเติมเงินนะครับเติมเงินสะสมประมาณนี้เนาะอันนี้ล่ะอันนี้เป็นเหมือนกับ เติมเงินนะครับเป็นโปรโมชั่นเติมเงินธรรมดาประมาณนี้แล้วก็อันนี้ล่ะ โอเคมีโปรโมชั่นใหม่มานะครับเป็นโปรโมชั่นขั้นบันไดต้องเติม69 บาทก็จะปลดล็อกอันอื่นต่อไปปลดล็อกอันอื่นต่อไปซึ่งสังเกตครับมีเป็นพวกใบกาชาทั้งหมดเลยนะ ผมว่าอันเนี้ยเอามาให้แบบว่า ถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่เนี่ยดีในการเล่นนะครับดีในการเล่นมากๆเนาะก็หลักๆเนี่ยไอ้พวกโปรโมชั่นนี้น่าจะมีประมาณนี้หรือเปล่าเดี๋ยวดูนะ มีแค่นี้ครับมีแค่นี้แสดงว่าอ๋อนี่ครับมีอันนี้ด้วยนะครับเติมเงินครั้งแรกนะครับรายวันเฮ้ย เติมเงินครั้งแรกรายวันว่ะมีโปรโมชั่นใหม่มานะครับก็คือเติมสะสม35 บาทครั้งแรกเติมเงินสะสม179 บาทครั้งแรกต่อวันนะเราก็จะได้ของรางวัลพวกนี้นั่นเองนะครับเนาะประมาณนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมที่มันเข้ามาใหม่แล้วกันอันนี้คือฮีโร่พานภพนะครับฮีโร่พานภพเนี่ยนะครับเราจะได้ตัวของแพ็กเกจของขวัญเนี่ยฟรีนะครับก็คือได้ใบ clover 2 ชิ้นเหรียญนำโชค2 ชิ้นใช่ไหมน่าจะฟรีแค่ครั้งแรกไม่แน่ใจว่าเป็นรายวันหรือเปล่าเนาะแล้วก็อันนี้ครับเล่นวงล้อโชคดี2 ครั้งนะครับเก็บอาหารนะครับแล้วก็ดำเนินการสมัครแล้วก็แลกเปลี่ยนตลาดมืดแล้วก็เปิดกล่องก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะเราจะได้ตัวนี้โอ้ นี่ครับ นี่ของรางวัลดีๆนี่เองอันนี้เป็นส่งของขวัญให้ตัวละครเดี๋ยวเราค่อยมาดูนะว่ามันทำอะไรได้นะครับอันนี้เป็น สุ่มอีก100 ครั้งจะการันตีนะครับตัวของรางวัลจำกัดนะครับน่าจะเป็นตัวนี้แน่เลย เป็น skin ครับแสดงว่าเราต้องสุ่มน้อยๆเนี่ยประมาณ100 ครั้ง ประมาณนี้นะครับจะได้ skin หรือไม่ก็อันนี้ผมว่าเรื่อง skin คุ้มกว่านะ skin เนี่ยบวก status 6% ทุกอย่างนะบวกโคตรเยอะนะ 6% นะครับแล้วก็เหรียญเราได้ฟรีอยู่แล้วใช่ไหมนะครับแล้วก็คำอธิบายทุกการหมุน1ครั้งจะได้รับรางวัลสุ่ม1อย่างประมาณนี้นะครับแล้วก็2เมื่อความคืบหน้าสะสมถึงค่าความสัมพันธ์จะได้รับของรางวัล3สุ่มจับ100 ครั้งการันตีได้รับรางวัลจำกัดจำนวน ก็หลักๆเลยเนี่ยครับสังเกต ทุกครั้งที่เราหมุนเนี่ยมันจะมีโอกาสตกของพวกนี้ แล้วก็ถ้าหมุนตามจำนวนจำกัดเนี่ยก็ 50 100 150 200 250 จะได้ของรางวัลประมาณนี้แล้วถ้าเราหมุนทุกๆ100 ครั้งครับมันจะได้ของจำกัดก็คือตัวนี้จำกัด3ชิ้นตัวนี้จำกัด3ชิ้นจะได้ของรางวัลพวกนี้มาแสดงว่าเราเนี่ยนะครับหมุนถ้าสมมุติเราได้ของจำกัดพวกนี้หมดแล้วเนี่ยมันน่าจะต้องเปลี่ยนไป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 ประมาณนี้แรกเลยนะครับเนาะประมาณนี้แล้วก็อันนี้เป็นเติมเงินนะครับ350 บาทก็ได้ตัวนี้มา50ชิ้นได้ตัวนี้นะครับอันนี้คืออะไรเอ่ยอ๋ออันนี้คือของรางวัลนะครับของขวัญเอาไปให้ตัวละครนั่นเองอ๋อ ถ้าเราอยากได้ครับถ้าเราอยากให้ของขวัญตัวละครต้องเติมเงิน แล้วก็อันนี้นะความสำเร็จนะครับเราบรรลุเลเวล2อันนี้เป็นความสำเร็จเนาะสูงสุดก็เลเวล10ใช่ไหมครับแต่ละตัวละครเนี่ยมีเนี่ยไหมเราสามารถใส่ให้แต่ตัวละครได้นะครับเห็นไหมเห็นไหม ประมาณนี้นะสามารถใส่ให้แต่ละตัวละครได้ประมาณนี้เนาะแล้วก็ ถ้าเรา ทำให้เลเวลเต็มแล้วนะเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับกติกาการเล่น1ฮีโร่พบพานสามารถส่งของขวัญให้ฮีโร่ที่ชอบได้เพิ่มเลเวลค่าสนิทนะครับหลังจากส่งของขวัญจะสามารถเพิ่มความสนิทฮีโร่ได้เมื่อเลเวลความสนิทเพิ่มสามารถได้รับของรางวัลนะครับนะก็ประมาณนั้นเนาะ2สับเปลี่ยนฮีโร่หลังจากความสนิทฮีโร่เลเวลเต็มนะครับสามารถสลับเปลี่ยนฮีโร่ได้จากการสับเปลี่ยนฮีโร่จะเลือกฮีโร่ใดก็ตามที่ตนเองนะฮะมีมาสับเปลี่ยนนะครับ กับฮีโร่ใหม่เมื่อสลับเปลี่ยนสำเร็จนะครับสามารถในการพัฒนาทั้งหมดของทั้งสองฝ่ายจะสลับเปลี่ยนกัน 3 ฮีโร่ย่อยฮีโร่ย้อนรอยนะครับ หลังจากสับเปลี่ยนสำเร็จผู้เล่นสามารถ ย้อนคืนฮีโร่ได้จากการย้อนรอยคืนได้เพียงฮีโร่สับเปลี่ยนคือผมกำลังคิดว่าตอนแรกเนี่ย เราจะสามารถเล่นได้แค่ประมาณ6ตัวละครนี้หรือเปล่าถ้าเราเล่นจนเต็มเลเวล10ครับเราจะสามารถสลับสับเปลี่ยนฮีโร่ที่เรามีได้น่าจะหมายถึงตัวละครอื่นๆในตัวของไอ้นี้เราหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันหรือมันอาจจะหมายถึงตัวละครอื่นๆในพวกนี้พูดง่ายๆก็คือถ้าเราให้ของขวัญเนี่ยเราก็จะได้รับของขวัญมาประมาณนี้ ก็แค่นั้นนะครับผมก็เลยแบบ มึงมีอะไรวะนะครับผมนึกว่าจะเป็นการ reset ดาวการเปลี่ยนดาวอะไรอย่างนี้ก็คือไม่มีนะสรุปก็คือเกม XDogs ยังไม่มีการเปลี่ยนดาวอยู่ดีนะครับเนาะแล้วก็อีกอันนึงนะนี่ครับกิจกรรมตัวนี้เป็นกิจกรรมปาลูกดอกเนาะก็ได้ลูกดอกฟรีมาใช่ไหมนะครับได้ลูกดอกฟรีมาปุ๊บเข้ามานะครับ เห็นกิจกรรมนี้เนี่ยมันมีการตีด้วยนะมีร้านค้าแลก skin ครับร้านค้าแลก skin มีเติมเงิน Battle Pass รายสัปดาห์นะครับ549 บาทจะได้ของประมาณนี้เนาะนะแล้วก็ได้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นไอเทมพริกนะครับพริกป่นสามารถเพิ่มความคืบหน้าในการทำไก่ย่างอ๋อนะครับแล้วก็อันนี้เป็นรับรายวันได้2ชิ้นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้เป็นเติมเงินสะสม10 บาทนะอันนี้เป็นบาทแล้วนะระดับแพงสุดเนี่ยเติมเงินสะสมช่วงกิจกรรมนะครับอยู่ที่ประมาณ 3,300 บาทก็เติมประมาณ100 ดอลลาร์นะครับ ก็จะได้ของประมาณนี้นะครับบัตรกำนัล99 บาทนะก็ใช้แทนอะไรก็ได้ราคา99 บาทก็ถือว่าโอเคนะครับก็ไม่ได้แย่อะไรเผื่อใครอยากเติมนะแล้วก็ตัวนี้ครับ อันนี้อ๋อไอตัวที่แบบเล่นแต้มเนี่ยที่เขาบอกว่าตีบอสเนี่ยคือสลับสับเปลี่ยนตัวนี้นะครับซึ่งเรามีโอกาสเล่น2ครั้งนะครับแล้วก็ถ้าเราได้คะแนนเนี่ยประมาณ120 จะได้3อัน ประมาณนี้พูดง่ายๆคือ0ถึง95ไอ0ถึง59ได้1อัน60ถึง119ได้2อันนะครับ120ขึ้นไปได้3ชิ้นเราต้องทำแต้มตรงนี้ให้ได้เนาะแล้วก็ตัวนี้ เป็นการขอพรนะครับก็คือเป็นคะแนนแหละถ้าเราแบบว่า ตัวของขอพรได้100คะแนนก็จะได้ตัวนี้1ชิ้นนะครับแล้วก็ตัวนี้ปาลูกดอก2ครั้งก็จะได้ตัวนี้1ชิ้นนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นซากโบราณสถาน3ครั้งเนี่ยเราก็จะได้ตัวนี้1ชิ้นมันเป็น quest ทำสะสมอ่ะนะครับเราต้องทำไปสมมุติผมลงซากโบราณสถานใช่ไหมตรงนี้นะครับเดี๋ยว ซากโบราณโอเคตรงนี้หาอยู่ โอเคโอ้มันไม่มีกิจกรรมเปิดกาชากับเปิดหีบมานะแต่ก็ไม่เป็นไรนะผมไม่ได้ซีเรียสนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมมีใบกาชาประมาณ 1,600 ผมเก็บอีกประมาณ 1,000 กว่าๆก็น่าจะได้แล้วนะครับเนี่ยสมมุติเราลงไปเรื่อยๆใช่ไหมแล้วเรามาดูกิจกรรมครับเราก็สามารถทำตัวนี้เห็นไหม ครับแล้วก็เก็บไปอีกประมาณนี้นะครับมันก็เป็นการเก็บเนี่ยเห็นไหมเป็น quest รายวันทำไปประมาณนี้ครับมี7วันก็ทำไปนะอันนี้ก็เป็นแพ็กเกจเติมเงินนะครับแพ็กเกจเติมเงินอันนี้คือราคา 3,000 บาทซื้อได้1ชิ้นเราเลือกอะไรได้1ชิ้นนะแล้วแต่เราจะเลือกนะประมาณนี้นะครับแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยใน late game เนี่ยก็เลือกของมาอัปเกรดตัวละครระดับสีแบบว่าสี ตัวดาวเพชรนะครับอันนี้เป็นความคืบหน้าปัจจุบัน 80 นะครับเราต้องใช้ตัวพริกไทยเนี่ยในการโรยใช่ไหมสิทธิในการเล่นเนี่ยมี 9 ครั้งนะครับแล้วก็อันนี้คือของขวัญใช่ไหมนะครับจำกัดการซื้อ ค่าเติบโตเราต้องเล่นไก่เนี่ยจนค่าเติบโต 4,000 6,000 ตัวของ 9,000 เราจะได้ของประมาณนี้ครับ แล้วก็อันนี้ล่ะ อันนี้ค่าเติบโตครับ800 ตอนนี้นะครับเราก็จะได้ของประมาณนี้ยิ่งค่าเติบโตเยอะก็ได้ของเยอะโอ้โหสูงสุดประมาณ 30,000 นะครับ 30,000 นะครับแล้วก็ตัวนี้ของรางวัล อันดับครับแข่งอันดับกันด้วยมีการแข่งอันดับกันด้วยนะตอนนี้นะครับแข่งอันดับกันด้วย อันนี้ อ๋ออันดับเติบโตครับแข่งกันของใครของมันอ๋อเป็นอันดับของกิลเป็นการแข่งกิลนะครับสังเกตนะอันนี้กิลผมเนี่ยตอนนี้อยู่อันดับ5นะ80ใช่ไหมแสดงว่ากิจกรรมนี้ต้องช่วยกันทั้งกิลนะคิดว่านะครับแน่เลยเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้มาเอาพริกไทยมาโรยตรงนี้เลยใช่ไหมแล้วก็ปาลูกดอกครับปาลูกดอกเนี่ยตอนแรกผมนึกว่ามันคือการปาแบบว่า เราต้องปาเองอะแต่อันที่จริงไม่ใช่ครับเราเป็นแบบว่าตรงนี้นะเรามาดูของรางวัลเนี่ยอันนี้คือเป็นอันดับของรางวัลไออันดับแต้มเนาะใช่ไหมอันนี้เป็นอันดับครับประมาณนี้แล้วก็ เดี๋ยวผมดูก่อนตรงนี้ถ้าเราสะสมตัวของตีราชาไอราชินีกับราชาเนี่ยได้เราจะได้ของประมาณนี้ไปเลือกเอาว่าเราจะเอาอะไรประมาณนี้เห็นไหม นี่ครับ แล้วเราก็แบบเหมือนปาลูกดอกไปแล้วก็เก็บแต้มเก็บแต้มแล้วก็มันจะสุ่มอะว่ามันเป็นตัวของราชินีหรือว่าตัวของราชาประมาณนี้ก็หลักๆประมาณนี้อะนะครับคือกิจกรรมก็แบบ ตอนแรกก็คิดว่าเอ้ยน่าจะได้แบบของเยอะกว่านี้แต่ส่วนตัวผมคิดว่าก็ เฉยๆนะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าของรางวัลสามารถดองได้หรือเปล่านะ อันนี้เรียกคือหลังกิจกรรมสิ้นสุดไม่สามารถดองของได้ มาดูอันนี้ดิ อันนี้นะครับถ้าเป็นเหรียญล่ะ เรียกคือหลังกิจกรรมสิ้นสุดสรุปก็คือไม่มีอะไรสามารถเก็บได้เลยปัจจุบันเนี่ยมีกิจกรรมเดียวที่สามารถดองของได้ก็คือเร็วปานสายฟ้าแลบเร็วปานสายฟ้าแลบเนี่ยสามารถดองตัวนี้ได้แค่อันเดียวเลยนอกนั้นไม่สามารถดองได้ครับประมาณนี้นะ ก็ตามนั้นครับก็ลองมาเล่นดูตอนนี้กาชาผมเนี่ยมีประมาณ 1,600 นะผมก็เก็บไว้เพราะว่าเดี๋ยวรอกิจกรรมเปิดกาชาเปิดหีบเข้ามาค่อยอัดทีเดียวประมาณนี้ ก็ประมาณนี้แล้วกันเราไม่สามารถเก็บได้ก็ลองเล่นไปดูครับ เนี่ยได้ของครับเนี่ยผมก็ได้เป็นตัวนี้ใช่ไหมเนี่ยมันเหมือนปลาไปมันก็แบบมาสุ่มว่าเราจะได้ของตัวอะไรนะเนี่ยอ๋อมันมีกะบางครั้งปลาแล้วก็ได้ตัวของทั้ง2ตัวด้วยนะครับ ปลาไปแสดงว่ามันอาจจะมีแบบว่าไปด่านต่อไปด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เป็นปลาแล้วก็มีโอกาสได้ของรางวัลอันอื่นนะครับแล้วก็ได้แต้มด้วยประมาณนี้ เป็นการเก็บแต้มอุ้ยได้ skin ครับโอเคดีอยู่นะ เนี่ยประมาณนี้ครับแล้วเราก็รับตรงนี้มาแล้วก็ไปปาต่อนะเหมือนปาต่อประมาณนี้ปุ๊บเข้ามา เพราะว่ามันไม่สามารถเก็บได้ก็ปาไปเลยก็ได้ครับแล้วก็มาเล่นตัวนี้หน่อยนะครับเริ่มดูนะครับเราก็เป็นการคลิกให้มันระเบิดสร้าง damage นะครับนี่ อันไหนมันแบบว่าอยู่ใกล้ๆกันก็ระเบิดระเบิดไปนะครับ อันนี้ บึ้มบึ้ม นี่ครับ อันนี้เลยระเบิดตู้มเดียวครับปุ้มเข้ามาแล้วก็ อันนี้ครับปึ้ม ระเบิดตัวนี้ตึ้ม ผมเหลืออีกกี่ครั้งเหลืออีก10ครั้ง โอ้โห ทำไมเราโชคร้ายจังเลย ปึ้มตรงนี้มารวมกันตรงนี้ปึ้มตรงนี้รวม ปึ้มตรงนี้ โอ้โหชอบมาขวางว่ะ ตู้มนะครับ ตู้มนะครับ อันนี้5อันตู้มเฮ้ยจะ120แล้วครับจะ120แล้วเหลืออีก2ครั้งอันไหนได้เยอะสุด อันนี้4ตู้มนะครับ อันนี้3ผมได้เกิน120แล้วได้3ชิ้นโชคดีอยู่อันนี้ครับทีเดียวตู้มเข้าไป8 40กว่าครับตู้มเข้าไป ตู้มเข้าไปครับ นี่ครับตู้มเข้าไปทีเดียว90แล้ว ปกติกิจกรรมเนี้ยมันทำแต้มยากมากนะ ทำแต้มที่แบบเราจะได้คือยากมากเลยครับ120แล้วธรรมดาแล้วคราวนี้ชิวๆแล้ว ประมาณนี้เดี๋ยวเราเอาไปปาต่อนะ เพราะว่าสูงสุดคือ120ได้3อันนะครับ โอเค150บึ้มเข้ามาฮะสูงสุดก็ได้แค่3อันอยู่ดีเล่นกิจกรรมได้เกิน100แต้มก็เอาไปเปิดครับ เนี่ยมันเป็นเหมือนการแบบว่าปาไปนะครับแล้วก็แบบ เอาแต้มพวกเนี้ยนะครับประมาณนี้นะ ก็เป็นกิจกรรมที่เอามาเล่นสายฟรีเล่นชิวๆนั่นแหละนะครับตอนนี้ผมยังไม่มีพริกไทยเลยนะเดี๋ยวต้องไปทำ quest ทำอะไรก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ตัวนี้ เนี่ยมันก็ไม่สามารถเก็บได้เหมือนกันใช่ไหมเราก็เอาตัวนี้มาหมุนตรงนี้เหมือนเดิมนะครับนะก็เก็บรอหมุนทีละ10ก็เป็นของกิจกรรมสำหรับสายฟรีเอามาฟาร์มของได้เหมือนกันแต่ว่าตอนเนี้ยผมมองว่ามันก็ยังแบบว่าเฉยๆอยู่แล้วกันนะครับไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากเนาะเราก็เล่นตามที่เราเป็นไปได้ก่อนแล้วกันปัจจุบันตอนนี้ผมก็แบบว่ามีไอเทมของเนี่ยก็เยอะอยู่เหมือนกันเนี่ยเห็นไหมเนี่ยของผมรอเก็บของไว้เปิดไอเทมแบบว่ากิจกรรมที่มันดีๆทีเดียวเนี่ยใบกาชาเนี่ยหีบผมเยอะมากนะครับรอเล่น2กิจกรรมนั้นดีกว่าแล้วก็ตอนนี้เนี่ย ผมนึกว่ามันจะมีกิจกรรมย้ายดงย้ายดาวอะไรประมาณนี้สุดท้ายก็ไม่มีใช่ไหมแสดงว่าเราต้องทำตัวละครใหม่ขึ้นมาเลยอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็อัพดาวดีกว่าครับอัพดาวไปเลยนะอัพดาวมาเลยเพราะว่าเดี๋ยว status มันต่างกันเพิ่มขึ้นมา 60% เลยนะดูเดียวนะครับเห็นไหมเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น 2,100 ล้านแล้วเนี่ยก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวก็รอเล่นไปเรื่อยๆครับรอเล่นไปเรื่อยๆรอเล่นไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็อีก7วันแล้วกันคิดว่าน่าจะมีกิจกรรมเปิดกาชามาใหม่นะครับอยากให้มันเปิดกาชามานะเพราะว่ากาชาตอนนี้ผมเยอะมาก กาชาคือเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็น่าจะพอกับการเปิด 2,000 ถ้าเก็บอีก7วันผมคิดว่าดีนะให้มันเหลืออีก7วันเพราะว่าเราจะได้เปิดกาชาครบ 2,000 แล้วเดี๋ยวผมจะเปิดหีบอีกประมาณ 24,000 แต้มจะได้ตัวของไอเทมเยอะมากๆเลยแล้วก็เอามาอัพตัวนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกปัจจุบันเนี่ยผมไม่ได้เติมเงินแล้วนะครับปกติเติมเงินสัปดาห์ละ35นะตั้งแต่แบบเดือนก่อนผมไม่ได้เติมอีกเลยก็เล่นไปสายฟรีได้ชิวๆนะก็หลักๆจะมีประมาณนี้แหละนะครับนอนเนี่ยได้ของมารับไปก่อนครับก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้กันนะครับสวัสดีครับ